บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้เรื่องราวของเทศกาลคริสต์มาส การร่วมสนุก การร่วมฉลอง การรับของขวัญของกำนัน การแต่งตัว การใส่หมวก การกระทำทุกอย่างที่เหมือนคริสต์ทำในเทศกาลงานศาสนาของพวกเขา เชคซอเลห์ อิบนุอัลอุซัยมีน รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ซึ่งมีคำถาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อะไรคือฮุกกลม ข้อตัดสิน ของการอวยพรแสดงความยินดีกับคนกาเฟร ในวันคริสต์มาส ที่พวกเขา ร่วมงาน ร่วมกับเรา เราจะตอบกับพวกเขาอย่างไร เมื่อเขาชวนเราไป ร่วมงาน และอนุญาตหรือไม่ที่ยังไปสถานที่จัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ ซึ่งพวกเขาได้ฉลองงานนี้กันอยู่ คำตอบก็คือ การอวยพรแสดงความยินดีในวันคริสต์มาส หรือวันอื่นๆที่เป็นวันรื่นเริงต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาของพวกเขา นั้นฮารอม ห้ามไม่อนุญาต ด้วยกับมติเอกฉันท์ ดัง สิ่งที่เป็นหลักฐานของสิ่งดังกล่าว ท่านอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ในตำราของเขา อากามอะฮลุนซิมมะห์ ได้กล่าวว่า และสำหรับการอวยพรแสดงความยินดีด้วยกับพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการปฏิเสธกุฟนั้น เป็นสิ่งที่ฮารอม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อาลาอิมรอนอายะห์ที่ 85 ซึ่งมีใจความว่า หากพวกเจ้าปฏิเสธศรัทธา ดังนั้นแท้จริงอัลลอฮ์นั้น ทรงพอเพียง จากพวกเจ้าและจะไม่ทรงปิติยินดีต่อการเนรคุณของ ปวงบ่าวของพระองค์ และหากพวกเจ้ากตัญญู พระองค์ก็จะปิติยินดีต่อพวกเจ้า นี่คือใจความของในสุเราะห์อัสซุมัรอายะห์ที่ 7 ส่วนใจความของสุเราะห์อาลาอิมรอนอายะห์ที่ 85 มีใจความดังนี้ พระองค์ตรัสว่าและใครก็ตามที่ยึดถือเอาศาสนาอื่นที่ไม่ใช่อิสลามมาเป็นศาสนา แน่นอนว่า ศาสนานั้นๆย่อมไม่มีทางถูกตอบรับจากเขาและเขาผู้นั้นในวันอาคิเราะห์จะเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่พ่ายแพ้ สุดท้ายแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับในเรื่องกล่าว การเลียนแบบพฤติกรรมกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดไว้ว่า ผู้ใดที่ มีพฤติกรรม เลียนแบบชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด เขาผู้นั้นคือส่วนหนึ่งจากชนกลุ่มนั้น คงจะเป็นคำตอบ ให้กับเทศกาลที่เรา เป็นอยู่นั่นก็คือวันที่ 25 เป็นเทศกาลคริสต์มาส ที่เราเองต้องตระหนักว่า การเลียนแบบนั้น เปรียบเสมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชนนั้นนั่นเอง ขอให้เราทุกคนได้ห่างไกล กับการปฏิบัติตัวเป็นมุสลิมที่ดี ย่อมดีกว่า ไม่ว่าเทศกาลไหนๆก็แล้วแต่ มุสลิมนั้นย่อมมีเทศกาลที่สำคัญ อยู่แล้ว นั่นก็คือ เทศกาล วันฮารีรายอ อีดิลฟิตรีและอีดิลอาฎฮา ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับ2วันนี้ตามที่อิสลามได้บัญญัติเอาไว้นั่นเอง สำหรับ EP นี้ฝากทุกๆท่านได้ทบทวนชีวิตให้เราได้ห่างไกลกับวันคริสต์มาส และวันรื่นเริง ทางศาสนา วันอื่นๆด้วย ให้เป็นข้อคิดกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์